ฮัลโหลฮัลโหล แต่เดาแต่เดาสวัสดีสวัสดีโอ้ยไว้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 
เป้าหมายของเราอยู่ตรงนู้น
เรามาสอยมะม่วงกัน เล็งเป้าหมายไว้แล้วนะทุกคน มีอยู่สองหง่านี่ ฝึกวิทยายุทธแป๊บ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 นี่ เอ้ยเฮ้ยเอ้ยเอ้ยโอเค <laughs> เอาทางนี้นะส่งมาทางนี้ ไปสอยมะม่วงกันทุกคน เออ โอ้ถ้าสอยมะม่วงนี่เด็ดขาดมากเลย ไปไปไปเล็งเป้าหมาย เป้าหมายมีไว้พุ่งชน ไม้ไม่ถึงทุกคน ไม้พอดีเลยอ่ะ เกือบไม่ได้กินมะม่วง หนึ่งเอ้ย <laughs> ได้ได้รอบนี้ได้สองลูก <laughs> มะม่วง มะม่วงแก้วมะม่วงบ้านเฮานี่แหละทุกคน รอบนี้ได้สอยได้สองลูกนะ ลูกไม่โตมากหรอก ลูกพอแซ่บๆนี่แหละ
สองหน่วยอ่ะ
กินส้มๆกับน้ำแจ่ว
มาเบิ่งหน่วยมันก่อน
ปลาแดกบ้านเฮานี่แหละทุกคน นี่ได้สองลูก
มาเบิ่งหน่วยมันก่อนเนี่ย
เรามีเป้าหมายอยู่สี่ลูก คนละลูก สองลูก กินไม่เยอะนะมันเปรี้ยว ยังไม่เป็นวันนั้นของเดือน ยังไม่อยากกินเท่าไหร่ ก็เลยเอาไปสองลูกก่อน มะม่วงสองต้นนี้ ปีนี้น่าจะไม่ดกนะทุกคน รอดูแล้วกันว่ามันจะดกเหมือนปีที่แล้วหรือเปล่า นี่รอบสองเราเล็งไว้สักสามสี่ลูกนะทุกคน <laughs> แต่พลาดได้แค่สองลูก รวมเมื่อกี้สองลูกเป็นสี่ลูกนะทุกคน กินซ้ำนี่ก็พอ เดี๋ยวมันสิเหมิดต้น จงไว้จังน้อย <laughs> สองลูกนี้ไม่เข้าเป้านะ <laughs> ตกลงคาง มันไม่ลงเอ่อ ไอ้ที่เรา ทำไว้อะทุกคน เขาเรียกอะไรอะ มันบ่ลงตะกร้าบ่บ่มันบ่ลงอัน ตะข่ายนะแม่ มันตกลงพื้นโลดในสมภาพไปเก็บ นี่ว่างคลอนอยู่นี่เห็นบ่อุตส่าห์เอาตะข่ายไปรับ
มันหล่นทุกคนมันหล่น
เขาก็ไม่ลงตะข่ายนะเขาพูดยากเขาเล่นตัวนิดหนึ่งนี่ลูกเล็กๆกำลังน่ากิน
นี่ มีสองลูก
กรอบๆหวานๆอร่อยโอ้ยบ่หวานดอกกำลังกรอบกรอบอร่อย
มีลูก ต่ำๆไหมอ่ะไม่มี
ไม่ดกเท่าไหร่ทุกคน อันนี้ อันนี้น่าจะเป็นรอบแรกแต่รอบ รอบรอบของเขาจริง ๆอ่ะ ตอนนี้กำลังออกดอก
นี่
แต่ดูว่าน่าจะไม่ดกพุ่นนะพุ่นนะงานหนึ่ง
เห็นไหม
นี่ตรงนี้งานหนึ่งต่ำสุดก็บ่เอา
นี่นี่
มักเอาสูงสูง
รอบนี้ไม่ดกอ่ะ
เอาไว้เตี้ยๆไว้คนอื่นกิน <laughs> มีสองต้นอ่ะสำรวจสำรวจนี่เป็นพดเป็นดอกนิดหน่อย มันเฒ่าแล้วเนาะทุกคน
รอบนี้ไม่ดก
สองต้นนี่แต่เฮียนหลังนี่เกิด สิบกว่าปีพุ่นเนาะเออสิมาจังไหนเนาะ <laughs> ไปไปเก็บไม้เก็บไม้เก็บไม้กัน เก็บไม้ซอย เก็บไม้ตะข่ายเอาไว้วันหลัง อ่าโพสท่าให้เพื่อนๆดูแป๊บหนึ่งบายบายเด้อทุกคนหนึ่งสองสามอ้าย <laughs> ปุ่นนะมีหลุดก่อนเด้ขอบคุณที่รับชมจ้าบ๊ายบาย